สวัสดีนักศึกษาและก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิตสุพัฒน์สารนอกอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็น วันที่มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาโปรแกรมประยุกต์สำหรับการเรียนการสอนบนเครือข่ายนะครับซึ่งถือว่าเป็นวิชาที่มีความสำคัญมากในการ จัดการศึกษาในช่วงนี้นะครับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับซึ่งนะครับหลังจากที่มีการจัดการเรียนการสอนเสร็จทุกครั้งนะครับ กระผมก็จะมีการบันทึกเสียงสรุป เนื้อหานะครับเพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้ฟังย้อนหลังหรือว่าเก็บเป็นสื่อสำหรับให้ผู้สนใจเนี่ยนะครับได้ฟังเพื่อหาความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ หัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับเมื่อมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับสิ่งที่สำคัญมากย่อมจะหนีไม่พ้นนะครับการวัดผลและการประเมินผลนะครับแต่การวัดผลและการประเมินผลในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยจะทำยังไงจะมีวิธีใดบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาคุยกันนะครับ การวัดผลและการประเมินผลการเรียนการสอนออนไลน์นะครับแน่นอนว่าในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับกระบวนการที่สำคัญมากที่จะทำให้ผู้สอนทราบว่าเกิดการเรียนรู้ขึ้นหรือไม่นะครับ จะทำให้ทราบว่าเด็กเนี่ยนะครับหรือผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ขึ้นหรือไม่นะครับก็คือกระบวนการวัดผลและการประเมินผลนั่นเองครับซึ่งถ้าเป็นการ จัดการเรียนการสอนในช่วงที่สถานการณ์ปกติเนี่ยนะครับทุกอย่างก็คงจะไม่ยากนะครับเพราะสามารถทำได้แบบปกติอยู่แล้วแต่หากในตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงที่สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับอย่างเจ้าเชื้อโอไมครอนนะครับซึ่งมีการติดได้เร็วและติดได้ง่ายเนี่ยนะครับการจัดการสอนแบบออนไลน์เนี่ยก็จึงถือว่ามีความจำเป็นและสำคัญมากๆนะครับและแน่นอนครับสำหรับการสอนแบบออนไลน์ก็ มันต่างจากการเรียนแบบออนไซต์นะครับดังนั้นวิธีการปรับเปลี่ยนและเลือกใช้เครื่องมือรวมไปถึงวิธีการวัดผลและประเมินผลเนี่ยนะครับจึงถือว่าเป็นอีก สิ่งหนึ่งที่ผู้สอนนะครับหรือว่าคุณครูเนี่ยควรให้ความสำคัญนะครับ เรามาดูกันนะครับความหมายของการวัดผลประเมินผลนะครับการประเมินผลเนี่ยนะครับก็คือมันเป็นกระบวนการในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆที่ผู้สอนจัดให้นะครับโดยในการประเมินผลนั้นนะครับก็จะมีอยู่สองระบบสองระยะด้วยกันนะครับอย่างเช่นระยะที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็เป็นการประเมินแบบ formative assessment หรือประเมินความก้าวหน้าระหว่างเรียนของผู้เรียนนะครับว่าผู้เรียนเนี่ย มีการเรียนรู้ได้ดีแค่ไหนเรียนรู้มากน้อยแค่ไหนเรียนรู้อยู่ในระดับใดนะครับแล้วก็มี อะไรที่ผู้สอนจะต้องเพิ่มเติมหรือปรับปรุงในเนื้อหาหรือวิธีการเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับได้มีการเรียนรู้มีศักยภาพมากเติมศักยภาพให้เพิ่มมากขึ้นสำหรับผู้เรียนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้หรือไม่นะครับวิธีการประเมินผลก็อย่างเช่นนะครับ การสังเกตพฤติกรรมนะครับระหว่างเรียนการดูประเมินดูกระบวนการทำงานนะครับการดูชิ้นงานการดูโครงการที่เขาทำนะครับการดูแฟ้มสะสมผลงานของผู้เรียนนะครับหรือแม้แต่การตรวจเช็คดูการบ้านดูรายงานที่ทำส่งนะครับ รวมไปถึงการประเมินจากการสะท้อนผลจากการทำงานร่วมกันการประเมินโดยเพื่อนๆนะครับหรือการตอบคำถามในชั้นเรียนนะครับการนำเสนอปากเปล่าหน้าชั้นเรียนอะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการประเมินผลแบบ formative หรือว่าการเป็นการประเมินผลระหว่างเรียนของนักเรียนของผู้เรียนได้นะครับ ทีนี้ เรามาดูการประเมินผลอีกระยะหนึ่งนะครับก็คือระยะที่สองนะครับเป็นการประเมินผลแบบ summative นะครับ summative assessment หรือเป็นการประเมินผลรวบยอดซึ่งเป็นการประเมินผู้เรียนเมื่อผู้เรียนเรียนจบคอร์สแล้วหรือว่าเรียนจบเนื้อหารายวิชาไปแล้วนะครับซึ่งลักษณะการประเมินผลแบบนี้ก็จะเป็นการประเมินผลที่อยู่ในรูปแบบของผลการเรียนนะครับเป็นเกรดเช่นเกรด A B C D นะครับหรือเป็นเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเกรดสี่หรือว่าเป็นเกรดผ่านกับไม่ผ่านนะครับ ลักษณะการประเมินก็เช่นเป็นการสอบนะครับเป็นการสอบสอบโดยอาจจะอยู่ในรูปแบบของข้อสอบอัตนัยนะครับสอบข้อเขียนแบบปลายเปิดหรือข้อสอบปรนัยที่เป็นข้อสอบ กาหลายตัวเลือกอะไรอย่างนี้นะครับหรือแม้แต่ในระดับที่เป็นผู้ใหญ่ นะครับเป็นระดับบัณฑิตศึกษาหรือเป็นระดับอุดมศึกษาก็อย่างเช่นการใช้การสอบประมวลความรู้สอบปากเปล่านะครับหรือในระดับอาชีวศึกษาก็จะเป็นการสอบปฏิบัติวัดทักษะการทำงานการสอบประกอบการสอบปฏิบัติทำชิ้นงานอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือการ วัดผลประเมินผลนะครับ การเป็นการวัดผลประเมินผลสำหรับการจัดการเรียนการสอนในสภาวะปกตินะครับแต่สำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นั้นนะครับมีความแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะว่าการสอนออนไลน์เนี่ยนะครับมีความยืดหยุ่นกว่านะครับการเรียนรู้มีความมีการค้นคว้าได้กว้างและลึกกว่าครูผู้สอนเนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลหรือควบคุมชั้นเรียนได้ตลอดเวลานะครับเพราะการเรียนเนี่ยใช้วิธีการ ปฏิสัมพันธ์ผ่านอุปกรณ์นะครับหรือแม้แต่การแชทนะครับการโต้ตอบ กันผ่านทาง เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับที่มีความแตกต่างกันทั้งของผู้เรียนนะครับหรือแม้แต่ ความแตกต่างกันของความเร็วของผู้สอนด้วยนะครับดังนั้นการประเมินผล สำหรับการสอนออนไลน์เนี่ยนะครับจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับหรือว่ามีวิธีการเลือกใช้เครื่องมือรวมถึงวิธีการ เทคนิคการประเมินผลที่เหมาะสมนะครับโดยพิจารณาจากเนื้อหาวิชานะครับสภาพแวดล้อมหรือว่าบริบทของผู้เรียนนะครับรวมถึงสภาพของเครื่องมือและช่องทางของการสื่อสารนะครับเครือข่ายที่ใช้นะครับซึ่งตัวอย่างที่เราจะยกมาให้เห็นนะครับก็เป็นตัวอย่างของการประเมินผลจากการจัดการเรียนการสอนในช่วงโควิดสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ช่วงของเทอมที่หนึ่งของ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งการวัดผลเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น การสอบสองลักษณะนะครับ การสอบแบบแรกก็เป็นการสอบแบบในห้องเรียนออนไลน์นะครับ เป็นการสอบแบบในห้องเรียนออนไลน์ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกวิธีการนะครับ และการสอบอีกแบบหนึ่งก็เป็นการสอบนอกห้องเรียนนะครับ เป็นการสอบแบบ take home examination นะครับ เช่นเป็นการให้ข้อสอบนะครับ กลับไปทำที่บ้าน ให้โจทย์กลับไปทำนะครับ หรือว่าให้ใบประลองงานนะครับ หรือให้โครงงานนะครับ ที่เน้นการประยุกต์นะครับ หรือการจัดข้อสอบคนละชุด ให้นักเรียนไปทำคนละชุดนะครับ แล้วก็ กำหนดเวลานะครับในการส่งนะครับ อย่างนี้ก็เป็นการข้อสอบแบบ take home นะครับ ทีนี้มันมีข้อสอบอีกแบบหนึ่งที่จะต้องสอบในห้องเรียนแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นการ การสอบที่ผู้สอบเนี่ยผู้สอนเนี่ยนะครับ จะต้องการวัดผลในเนื้อหาในรายวิชาเนี่ยให้เห็นอย่างเด่นชัดนะครับ ลักษณะการสอบก็มีประมาณ เจ็ดแปด ตัวอย่างที่จะเล่าให้ฟังนะครับ แบบแรกก็คือ การใช้แบบทดสอบออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นการประเมินแบบดั้งเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนจาก การเขียนเครื่องหมาย การใช้ปากกาขีดเขียนลงบนกระดาษเนี่ยมาเป็นการคลิกหรือการทัชในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในแท็บเล็ตนะครับ หรือว่าการคลิกในคอมพิวเตอร์แทนนะครับ ซึ่งข้อดีของการใช้แบบทดสอบแบบนี้ก็คือ ง่ายต่อการวัดและประเมินผลนะครับ เพราะว่าเห็นคะแนนตัวเลขขึ้นคะแนนที่ได้เนี่ยนะครับ เป็นตัวเลขขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ และด้วยฟังก์ชันที่ทันสมัยของโปรแกรมนะครับ ผู้สอนก็สามารถที่จะออกแบบให้ตัวแบบทดสอบเองเนี่ยนะครับ สามารถทำได้ตั้งแต่การสลับข้อสอบสลับคำถามนะครับ สลับตัวเลือกคำตอบนะครับ หรือ สามารถให้ทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เฉลย หรือว่าให้ทำซ้ำๆได้หลายครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้รู้เฉลยนะครับ หรือสามารถที่จะให้สุ่มเลือกคำถามขึ้นมานะครับ ซึ่งทั้งหมดก็เป็นวิธีการที่จะทำให้เกิดการหรือช่องทางในการทุจริตสำหรับการสอบออนไลน์เนี่ยน้อยที่สุดนะครับ ซึ่งวิธีการสอบแบบนี้นะครับ การที่สอบแล้วเห็นผลคะแนนขึ้นมาเป็นตัวเลขเลยเนี่ยก็ส่งผลดีนะครับ มีความสะดวกทั้งผู้เรียนที่สามารถรู้ผล ความรู้ของตัวเองได้เลยนะครับ รวมถึงผู้สอนนะครับที่เห็นคะแนนได้เลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่สามารถทำได้เนี่ยก็มีหลายโปรแกรมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะจะลองมาปฏิบัตินะครับ ออกแบบแล้วก็ทำข้อสอบกันในชั่วโมงเรียนปฏิบัติกันนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับก็เป็นการใช้คำถามแบบปลายเปิดนะครับ ซึ่งการ หรือการใช้การเขียนเรียงความนะครับ ซึ่งเป็นการประเมินลักษณะแบบนี้เป็นการประเมินเชิงคุณภาพที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับมีโอกาสได้แสดงความรู้ความคิดเห็นความเข้าใจนะครับ รวมถึงแสดงการคิดวิเคราะห์และแสดงถึงทัศนคติของตัวเองผ่านการเขียนตอบคำถามแบบปลายเปิด การพิมพ์ตอบคำถามแบบปลายเปิดนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็เหมาะสมนะครับสำหรับการวัดผลผู้เรียนในระดับที่ เป็นการศึกษาระดับสูงนะครับ อย่างเช่นระดับปริญญาโทหรือระดับปริญญาเอก ระดับบัณฑิตศึกษานั่นเองครับ หรือว่าเป็นระดับปริญญาตรีที่เป็นชั้นปีนักศึกษาชั้นปีสูงๆนะครับ วิธีที่สามก็เป็นการอภิปรายออนไลน์นะครับ โดยผู้สอนเนี่ยจะทำการเหมือนจำลองนะครับ ห้องเรียนห้องอภิปรายเสมือนจริงในชั้นเรียนขึ้นมานะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากห้องเรียนสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ เป็นหน้าจอโทรศัพท์หรือหน้าจอแท็บเล็ตสี่เหลี่ยมแทนนะครับ โดยที่ครูเนี่ยผู้สอนเนี่ยอาจจะเป็นผู้ดำเนินรายการเอง และให้ผู้เรียนเนี่ยค้นคว้าหาข้อมูลมานำเสนอแลกเปลี่ยนกันนะครับ การใช้วิธีการเรียน ลักษณะนี้ก็จะเป็นการเรียนการสอนแบบเชิงรุก หรือว่าใช้การใช้แบบ active learning นะครับ บนเครือข่ายนะครับ ซึ่งวิธีการนี้ก็อาจจะต้องมีอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วแรงนะครับ เพราะเมื่อทุกคนเปิดกล้องหรือว่าเปิดภาพขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้กิน bandwidth มากนะครับ สัญญาณภาพและเสียงเนี่ยนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ไม่เร็วพอ สัญญาณภาพและเสียงอาจจะ delay นะครับ ทำให้การพูดคุยเนี่ยติดขัดการนำเสนอติดขัดการโต้ตอบปฏิสัมพันธ์ช้าลงนะครับ หรือบางคนอาจจะมีอารมณ์หรือว่าหงุดหงิด หรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีก็อาจจะหลุดออกจากห้องอภิปรายไปเลยก็ได้นะครับ แล้วสุดท้ายแล้วลักษณะการจัดอภิปรายแบบออนไลน์เนี่ยถ้าระบบไม่ดีนะครับ ไม่เสถียรเครื่องมือไม่อำนวยเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่ราบรื่นแล้วก็อาจจะล่มไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แบบที่ห้านะครับ ก็เชื่อมต่อมาจากแบบที่สี่การอภิปรายออนไลน์นะครับ ที่ต้องใช้ภาพและเสียงนะครับ แต่แบบที่ห้าเนี่ยใช้เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ก็เพราะว่าจากข้อที่แล้วเนี่ยหากการอภิปรายพร้อมกัน อาจจะทำให้เกิดการติดขัดเกิดปัญหาเรื่องเครือข่ายนะครับ ดังนั้นวิธีการใช้คลิปวิดีโอนี้อาจจะใช้ได้ผลก็คือให้ผู้เรียนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอนะครับ อัดการทำงานนะครับ หรือว่าการบรรยายของตัวเอง การอภิปรายของตัวเองนะครับ แล้วส่งเข้ากลุ่มเรียนนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดให้ชมทีละคนนะครับ แล้วค่อยเปิดเฉพาะไมโครโฟน แล้วก็กล่าว อภิปรายแลกเปลี่ยนกันโดยเฉพาะใช้เฉพาะเสียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะเห็นผลชัดเจนนะครับ ผู้สอนและเพื่อนๆเนี่ยก็จะเห็นทั้งภาพและเสียงรวมถึงการกล่าวสรุปนะครับ การกล่าวสรุป ชิ้นงานของตัวเองที่อยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้ อาจจะ มีผลที่ดีกว่าการอภิปรายสดแบบออนไลน์นะครับ เพราะว่าถ้าออนไลน์อภิปรายแบบออนไลน์สดๆ ถึงแม้ผู้เรียนจะเตรียมงานมาดีนะครับ แต่ว่าถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ดีหรือเครื่องมือไม่ดีแล้วเกิดปัญหาการหลุดเนี่ยนะครับ ก็อาจจะส่งผลถึงงานที่ดีของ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 ผู้เรียนเนี่ยนะครับ ก็อาจจะนำเสนอได้ไม่ดี ก็สุดท้ายแล้วถึงงานจะดีนำเสนอไม่ดีก็อาจจะเป็นผลให้คะแนนออกมาไม่ดีได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูข้อต่อมานะครับ ก็คือข้อที่ห้านะครับ ต่อเนื่องจากข้อที่สี่ก็คือคลิปวิดีโอข้อที่ห้าเนี่ยใช้เป็นแค่ภาพถ่ายนะครับ หรือว่าใช้เป็นการแสดงแบบ ภาพใหญ่เป็น mind map หรือว่าภาพย่อยย่อลงมาเป็นอินโฟกราฟิกนะครับ ซึ่งลักษณะการวัดผลการประเมินผลโดยใช้ภาพถ่าย mind map อินโฟกราฟิกนี้ ตัว งานหรือเนื้อหาวิชามันอาจจะเหมาะกับวิชาที่เน้นเรื่องการออกแบบนะครับวิชาศิลปะวิชาที่เป็นชิ้นงานชิ้นประดิษฐ์นะครับซึ่งผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะแสดงผลงานของตัวเองผ่านภาพถ่ายได้ทีละมุมนะครับแล้วก็เน้นจุดในการพิจารณาคะแนนได้เลยนะครับถ้าเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะ อาจจะเร็วนะครับแล้วดูไม่ทันนะครับแต่สำหรับภาพถ่ายอาจจะ ดูได้ทีละมุมนะครับดูได้ชัดเจนดูได้ถึงเนื้อหาเนื้องานได้อย่างละเอียดนะครับทำให้การพิจารณาให้ผลคะแนนเนี่ยนะครับมันเห็นอยู่ในเกณฑ์อย่างชัดเจนนะครับตรงนี้ ก็จะทำให้ ยกผลประโยชน์นะครับผู้เรียนเนี่ยจะได้ผลประโยชน์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการพิจารณาวัดผล คะแนนเนี่ยนะครับ และเกณฑ์เนี่ยผู้สอนและผู้เรียนก็ต้องตกลงกันไว้ก่อนล่วงหน้านะครับทีนี้มาดูวิธีต่อมานะครับก็เป็นวิธีการ ใช้วิธีที่หกนะครับเป็นวิธีการใช้ใช้เกมนะครับใช้เกม Interactive นะครับข้อดีของการเรียนการสอนออนไลน์นะครับก็คือผู้สอนสามารถเลือกที่จะใช้แอปพลิเคชันต่างๆรวมไปถึงเกมต่างๆนะครับเพื่อที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์ให้กับผู้เรียนนะครับแล้วก็วัดผลกันกระตุ้นผู้เรียนนั้นได้ตลอดเวลาผ่านเกมนะครับเกมต่างๆเช่นเกม จับกลุ่มเกมจับผิดภาพเกมจับคู่นะครับหรือเกมอื่นๆที่มีความสัมพันธ์กับเนื้อหา นะครับซึ่ง ข้อดีของวิธีนี้ก็คือทำให้ผู้เรียนสนใจนะครับไม่เบื่อเรียนสนุกนะครับแต่ข้อเสียของมันก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับเช่นผู้สอนก็ต้องเตรียมการสอนเตรียมซ้อมการสอนนะครับรวมถึงการทดลองใช้เกมใช้แอปเนี่ยนะครับโดยใช้เวลามากกว่าเดิมนะครับและในการสอนเองเนี่ยบางครั้งอาจจะมีความสนุกความเพลิดเพลินจนอาจจะกินเวลาของวิชาอื่นนะครับหรือ ในกรณีที่อินเทอร์เน็ตของผู้เรียนเนี่ยมีความเร็วไม่เท่ากันอันนี้ก็อาจจะทำให้เกิด ในเรื่องของ ความเสียเปรียบความได้เปรียบกันในการปฏิสัมพันธ์ผ่านเกมผ่านกิจกรรมที่ผู้สอน ทำ ในเกม Interactive นั่นเองนะครับ นะครับมาดูวิธีที่แปดนะครับวิธีที่แปดก็คือการถามตอบหรือการแสดงความคิดเห็นในไลฟ์นะครับ นะครับวิธีการนี้เหมาะสมกับการสอนออนไลน์ที่มีผู้เรียนจำนวนมากๆนะครับจึงควรจะใช้ วิธีการไลฟ์สดหรือการถ่ายทอดสดนะครับเช่นการไลฟ์สดผ่านผ่าน Facebook นะครับซึ่งผู้เรียนก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมฟังนะครับร่วมดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้ทั้งข้อความนะครับหรือแสดงความชอบผ่านไอคอน emotion นะครับการพิมพ์ตอบนะครับหรือว่าพิมพ์ถามสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้สอนได้โดยตรงนะครับแต่การวัดผลลักษณะนี้ผู้สอน จะประเมินผลอาจจะประเมินผลได้ยากนะครับเพราะว่า ในการโต้ตอบเนี่ยจะเร็วมากนะครับตัวตัวอักษรจะขึ้นเลื่อนขึ้นเร็วมากนะครับจนในบางครั้งผู้สอนอาจจะไม่เห็นหรือมองไม่ทันนะครับทำให้ในการ ทักตอบหรือว่าปฏิสัมพันธ์ feedback กลับไปเนี่ยนะครับอาจจะผู้เรียนบางคนอาจจะตกหล่นไปนะครับแล้วก็เกิด ความรู้สึกที่ ไม่ดีหรือว่าความรู้สึกที่ว่าผู้สอนไม่ได้สนใจนะครับ ดังนั้นตรงนี้ถ้าจะให้ดีนะครับผู้สอนในระหว่างที่ไลฟ์สดสอนอยู่นะครับควรจะมีผู้ช่วยสอนหรือว่า คนที่ช่วยดูหน้าจออีกคนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะจดเนื้อหาหรือว่าจดคำถามสรุปสรุปสำคัญไว้นะครับแล้วก็ไปเอาคำถามสำคัญสำคัญเหล่านี้ไปกล่าวสรุปปิดท้ายตอนตอนจบไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับมาดูวิธีต่อมานะครับวิธีที่แปดนะครับการใช้แบบสำรวจออนไลน์นะครับการใช้แบบสำรวจออนไลน์นี้ส่วนมากจะเหมาะสำหรับ การสำรวจเพื่อดูประเมินหรือว่าวัดความพึงพอใจต่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ผู้สอนอาจจะใช้เป็นการสำรวจแบบออนไลน์เพื่อวัดความพึงพอใจนะครับหรือประสิทธิภาพสำหรับการจัดการเรียนการสอนของตัวเองก็ได้นะครับพูดง่ายๆก็คือให้นักเรียนเนี่ยนะครับให้ผู้เรียนเนี่ยประเมินการสอนของตัวเองโดยใช้แบบสำรวจออนไลน์นั่นเองนะครับซึ่งผลที่ได้เนี่ยผู้สอนก็จะเอา ผล ที่ได้จาก แบบสำรวจเนี่ยนะครับมาประเมินมาดูข้อมูลแล้วก็ นำข้อมูลที่ได้นะครับไปใช้สำหรับการปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ของตนเองในครั้งต่อไปหรือในวิชาต่อไปให้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับก็เหมือนการประเมินสามร้อยหกสิบองศานะครับประเมินครบวงรอบก็คือเป็นการประเมินผลกลับจากผู้เรียนนั่นเองครับทำให้เกิดการปฏิสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายนะครับโดยที่ผู้สอนก็ได้ข้อมูลจากผู้เรียนเพื่อปรับปรุงตัวเองปรับปรุงการสอนให้ดีขึ้นนะครับส่วนผู้เรียนเนี่ยก็ได้รับทราบผลการเรียนของตัวเองนะครับถูกประเมินมาจากวิธีก่อนหน้านี้หลายๆวิธีที่กล่าวมานะครับทำให้ผู้เรียนเนี่ยรู้ ระดับรู้ความสามารถนะครับรวมไปถึงรู้ขีดจำกัดในการเรียนรู้ของตัวเองผ่านระบบออนไลน์นะครับแล้วก็เอาไป feedback ให้กับผู้สอนเพื่อที่จะให้ผู้สอนเนี่ยเพิ่มเสริมเพิ่มเติมปรับปรุงให้ตัวเองมีประสิทธิภาพมีผลสัมฤทธิ์การเรียนการสอนออนไลน์ที่ดีขึ้นนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับที่ ใช้สำหรับการวัดและประเมินผลสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์นะครับทีนี้เราลองมาดูแนวทางการวัดผลและประเมินผลการสอนออนไลน์บ้างนะครับว่าควรจะเน้นไปที่อะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกที่เราควรเน้นผู้สอนควรเน้นก็นะครับก็คือหนึ่งควรเน้นการมีส่วนร่วมนะครับเน้นปฏิสัมพันธ์นะครับการมีส่วนร่วมในที่นี้ก็หมายถึงการมีส่วนร่วมระหว่างผู้สอนกับผู้เรียนนะครับทุกๆคนด้วยนะครับและผู้เรียนกับผู้เรียนนะครับแล้วก็ผู้เรียนกับผู้เรียนและผู้เรียนกับผู้สอนนะครับ พูดง่ายๆคือให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการ วัดและประเมินผลนะครับโดยที่ ในการมีส่วนร่วมก็ให้เน้นที่เรื่องของ การมีส่วนร่วมในการกำหนด กติกานะครับกฎเกณฑ์นะครับวิธีการประเมินนะครับวิธีการส่งงานนะครับเกณฑ์การให้คะแนนงานแต่ละชิ้นระยะเวลาในการทำงานระยะเวลากำหนดส่งนะครับรูปแบบของชิ้นงานนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับทั้งหมดก็ให้พิจารณาที่บริบทของผู้เรียนของเราของชั้นเรียนของของเราเป็นหลักนะครับแล้วก็เนื้อหาวิชาที่เราสอนนะครับว่าสอนเกี่ยวกับอะไรลักษณะงานเป็นอย่างไรนะครับรวมทั้งอุปกรณ์ของผู้เรียนด้วยนะครับอุปกรณ์ของคุณครูด้วยและช่องทางในการส่งนะครับว่าจะส่งทางเครือข่ายทาง ไลน์ นะครับทางแชทหรือว่าทางออนไลน์ YouTube อะไรต่างๆตรงนี้เราต้องตกลงตกลงร่วมกันนะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจและก็ทุกคนเนี่ยเห็นร่วมด้วยกันนะครับวิธีที่สองนะครับแนวทางที่สองก็คือเน้นในเรื่องของการประเมินตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ ตามเนื้อหาของรายวิชานะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับไม่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ก็ตามนะครับแต่สำหรับการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ภายใต้ในกรอบของหลักสูตรอยู่นะครับดังนั้นก็ต้องใช้เกณฑ์มาตรฐานนะครับรวมถึงการประเมินผลตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะครับคำอธิบายรายวิชาของในหลักสูตรนะครับโดยในการใช้ก็อาจจะมีการปรับให้ยืดหยุ่นนะครับปรับเปลี่ยนไปตามวิธีการสอนการเรียนออนไลน์นั่นเองครับและในช่องทางการส่งงานนะครับทางออนไลน์นะครับหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะยืดหยุ่นกันได้โดยที่ต้องตกลงกับผู้เรียนไว้นะครับโดยที่เน้นการมีส่วนร่วมเหมือนตามข้อหนึ่งที่ได้พูดไปนะครับทีนี้เรามาดูข้อสามนะครับข้อสามแนวทางที่สามก็คือเน้นเรื่องของความโปร่งใสนะครับเน้นเรื่องของความโปร่งใสโดยที่ในการส่งงานในการให้คะแนนทั้งหมดเนี่ยนะครับผู้เรียนเนี่ยสามารถทุกคนนะครับผู้เรียนทุกคนสามารถที่จะตรวจสอบนะครับสอบถามหรือเช็คผลคะแนนนะครับและเกณฑ์กติกาของชิ้นงานแต่ละชิ้นงานชิ้นงานปัจจุบันชิ้นงานก่อนหน้านี้และชิ้นงานในอนาคตทุกคนจะต้องเห็นได้หมดนะครับเพื่อที่จะทำการวางแผนการทำงานและการส่งงานได้นะครับรวมถึงการดูคะแนนเก็บของตัวเองในแต่ละชิ้นงานนะครับสามารถที่จะดูได้เสมอดูได้ตลอดเวลาตามความต้องการของเขานะครับ แนวทางที่สี่นะครับแนวทางที่สี่ก็คือเน้นนะครับเน้นการนำไปใช้ประโยชน์นะครับเน้นผลที่ได้นะครับนำไปพัฒนาผู้เรียนให้ดีขึ้นอย่างแท้จริงนะครับโดยเมื่อ วัดผลและประเมินผลแล้วนะครับโดยเฉพาะในช่วงของการประเมิน formative เนี่ยนะครับเป็นการประเมินระหว่างเรียนเนี่ยนะครับ ผลที่ได้จากการประเมินเนี่ยผู้สอนจะต้องนำข้อมูลของผู้เรียนนะครับที่ได้จากการประเมินเนี่ยไป feedback ให้กับผู้เรียนนะครับไปบอกนะครับหรือว่าไปแจ้งนะครับเพื่อที่จะให้ผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะรับรู้แล้วก็วางแผนแล้วก็ปรับปรุง การเรียนของตัวเองปรับปรุงชิ้นงานของตัวเองนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ วางแผนหรือส่งงานของตัวเอง นะครับทำให้การประเมินผลในชิ้นงานต่อๆไปถัดๆไปเนี่ย ได้คะแนนดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการวัดผลและประเมินผลนะครับสำหรับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ทีนี้ในการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ ในออนไลน์ที่อยู่ในห้องออนไลน์จริงๆ สามารถทุจริตได้ไหมนะครับ มันก็ต้อง เอ่อมีแนวทางในการ ป้องกันหรือว่าการลดการทุจริตนะครับสำหรับการสอนออนไลน์นะครับ ซึ่งก็มีอยู่ สี่ห้า วิธีมาแนะนำนะครับ วิธีแรกก็คือ เอ่อผู้สอนนะครับจะต้องเอ่อปลูกเรื่องของจิตสำนึกคุณธรรมจริยธรรมนะครับ รวมถึงการเสริมสร้างวินัยและความซื่อสัตย์นะครับ เข้าไปในเนื้อหารายวิชาที่ตัวเองสอนนะครับ แล้วก็ต้องปลูกฝังหรือว่าสอนสอดแทรกเนื้อหาเข้าไปตลอดระยะเวลาของการเรียนการสอน นะครับ โดยมีการสอดแทรกเนื้อหาเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์เนี่ยทั้งในตัวเนื้อหานะครับ ทั้งในตัวกิจกรรมการเรียน ทั้งในตัวใบงานนะครับ หรือกระทั่งแม้แต่ในตัวการสอบย่อยๆแต่ละครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยเกิดการตระหนักและเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญนะครับ ข้อที่สองนะครับ ขณะขณะที่ทำการสอบออนไลน์เนี่ยนะครับ ต้องให้ผู้เรียนเนี่ยผู้สอบเนี่ยนะครับ เปิดกล้องขณะทำข้อสอบทุกๆคนนะครับ เพื่อให้เห็นกิริยาอาการของผู้สอบนะครับ ในขณะที่ทำข้อสอบออนไลน์อยู่ แต่ในกรณีที่ผู้สอบนะครับ หรือว่าผู้เรียนบางคนเนี่ยอินเทอร์เน็ตช้าหรืออินเทอร์เน็ตหลุดแล้วเวลาจำกัดไม่สามารถทำข้อสอบทันได้ ต้องขอปิดกล้องอย่างนี้นะครับ ผู้สอนก็อาจจะใช้วิธีการ ปิดกล้องหมดทุกคนนะครับ แล้วก็เลือกสุ่มให้เปิดกล้องนะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่งนาที ห้านาที แล้วก็เลือกสุ่มเป็นคนเป็นคนไป โดยที่ผู้สอน เอ่อ ผู้เรียนผู้สอบเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับ อย่างนี้ก็จะทำให้ผู้สอบเนี่ยต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าจะถูกเรียกให้เปิดกล้องเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ทำให้ไม่กล้าที่จะทุจริตนะครับ หรือวิธีที่สามนะครับ ถ้าหากว่าจะมีการทุจริตนะครับ ก็จัดให้มีการ สอบหลายชุดนะครับ จัดให้มีข้อสอบหลายชุด โดยที่ผู้เรียนผู้สอบเนี่ยได้ข้อสอบไปเลยไม่เหมือนกันคนละหนึ่งชุดไปเลยนะครับ นะครับ หรืออาจจะ เป็นวิธีที่สี่นะครับ ถ้าหากมีข้อสอบหลายชุด อาจจะตรวจยุ่งยาก ตรวจ หรือว่าใช้เวลาในการออกข้อสอบนานนะครับ อาจจะใช้วิธีที่สี่ก็คือมี ข้อสอบชุดเดียวนะครับ แต่ใช้ ข้อสอบที่มีการสลับข้อนะครับ สลับคำถาม สลับตัวเลือกคำตอบนะครับ หรือเป็นข้อสอบแบบสุ่มนะครับ หรือเป็นข้อสอบอัตโนมัติอย่างที่เราเคยเรียนผ่านเครือข่ายในระบบ แอล เอ็ม เอส ของ ตัว มูค เองนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าเนี่ยก็คือเป็นคำเตือนเลยนะครับ เป็นคำชี้แจงนะครับ หรือว่าเป็นคำสั่งในการสอบนะครับ และแสดงให้เห็นถึงบทลงโทษที่ชัดเจนสำหรับการทุจริตในการสอบนะครับ เพื่อให้นักศึกษาให้นักผู้สอบผู้ผู้เรียนเนี่ยนะครับ ได้ตระหนักแล้วก็เห็นถึงอันตรายของการทุจริตนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวัดผลการประเมินผลการเรียนออนไลน์นะครับซึ่งก็มีอยู่แปดวิธีการด้วยกันนะครับที่ นำมาพูดคุยกันนะครับก็ได้แก่การใช้แบบทดสอบออนไลน์นะครับการใช้คำถามปลายเปิดนะครับหรือการ เขียนเรียงความนะครับแล้วส่งนะครับการอภิปรายออนไลน์นะครับการ ส่งผลงานโดยใช้คลิปวิดีโอนะครับการส่งงานโดยใช้ภาพถ่ายหรือ mind map หรือว่าอินโฟกราฟิกนะครับการใช้เกม interactive นะครับการถามตอบหรือแสดงความคิดเห็นในไลฟ์นะครับหรือการใช้แบบสำรวจออนไลน์นะครับส่วนแนวทางในการวัดประเมินผลก็ มีอยู่สี่แนวทางนะครับก็คือเน้นให้มากๆก็คือเน้นการมีส่วนร่วมนะครับ เน้นความโปร่งใสในการวัดผลประเมินผลนะครับแล้วก็เน้นการประเมินผลตรงให้ตรงตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ในรายวิชานะครับรวมถึงเน้นการนำผลที่ได้จากการประเมินผลไปใช้จริงไปพัฒนาผู้เรียนให้ดีขึ้นนะครับส่วนแนวทางทุจริตก็ ข้อที่หนึ่งก็ให้เสริมสร้างวินัยนะครับแล้วก็ปลูกฝังความซื่อสัตย์ข้อที่สองก็คือ ให้เปิดกล้องนะครับข้อที่สามก็คือจัดข้อสอบไว้หลายชุดข้อที่สี่ก็คือ สลับข้อสอบนะครับสลับคำถามนะครับข้อที่ห้าก็คือมีคำสั่งนะครับหรือว่ามีบทลงโทษให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการวัดประเมินผลวัดผลและการประเมินผลสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์นะครับสำหรับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิตสุพัฒน์นะครับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ฟังนะครับหรือว่านักศึกษาที่อยากจะฟังเรื่องอื่นๆนะครับในรายวิชาอื่นๆนะครับหรือสาระที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีรวมถึงสาระด้านการศึกษาและข่าวสารนะครับที่ทันสมัยนะครับก็สามารถติดตามฟังได้ที่ทางช่องทางของ YouTube ช่อง Dr. Krit channel นะครับรวมถึงสื่อเสียงพอดแคสต์นะครับก็คือ Dr. Krit พอดแคสต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณนักศึกษาและก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ